จริงบ่ มันบ่ มันบ่แม่นจริง
จอย
ก็คือ
สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจและเข้ามาเบิ่งมาชม พบพ้อกับช่องแม่ใหญ่เงิงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา สามทุ่มกว่าสิเข้าสี่ทุ่มแล้ว จักหน่อยก็พากันเมือแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มานำลังเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
เจ๊เหลาๆโอ้บ่แม่นแม่คิงคำ
มานั่งเผา
แม่ใหญ่เลาสงบแล้วพี่น้อง
เสียแล้วเรา
เลานอน นอนแบบเงียบอีหลี
เอาบ่ฟังแฮงเนาะ
อืม แบบนี้
แบบเบิดแฮง
ต้อง ต้องซ้อมเลยเนาะคัน
แม่แม่
คันเลาเงียบนี่ต้องเบิ่ง
ต้องเผาตลอด
อืม
งานแบบ
<laughs>
โอ้ยซื้อหมูมันมากกว่าตึกแฮก็พอ
นั่งเว้า นั่งเว้ากัน
ไปซื้อแต่ใช้
พอบ่ พอบ่อยากนอน นอนโลดเจ้าน่ะแม่ใหญ่เอ้ย
เอื้อยเพิ่นเด้เนาะ
แม่
ตู้เอาได้เปลี่ยนเอาเขาหู
แม่กบเรา
ตู้
ตอนนี้ก็นอนเบิดซุผู้ซุคนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่ใหญ่เลาเงียบแล้ว แล้วก็ เขาเจ้าก็พลอยแล้วพี่น้องหลายคืนแล้ว ทั้งพลอยทั้งเมื่อยนะ นี่ก็สิเป็นพ่อบ่าวต้าแล้วก็สาวจอย
ตู้
ใจแอน
รถรถได้นี่ก็เก่าเนี่ยรถตู้นี่ก็เก่า
เผาหลายมื้อหลายคืนก็พากันเมื่อยกันพลอยเนาะ เวลาที่เลาเงียบก็พากันนอน
ผิดปกติเลย
แน่นอนเลย พักผ่อน
พักผ่อนเอาแรงแล้วก็ ได้ยินเสียงเลาแล้วก็
พากันลุก
ผมเนี่ย
บ่พ่อใหญ่ ไปปลุกเอามันแหม
นอนนอนแล้วบ่
พัน
หลานละเมอนอน น้องลุยละเมอนอน
ร้านหักร้านแพง
พัน
หลานรักหลานแพงแม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
อืมโอ้เราแพงอีหลีได้
อืม
ขนาดอันนาหีบเอาเงินมาใส่มือเรา
อืม
แล้วเขาว่าโอ้ยแม่ใหญ่นั่นเราบ่เอาเบิดดอกเงินนั่นเราสิจงไว้ให้บักลุยอีหวานซื้อกินแหละ แล้วเรามาให้มาให้ลูกสาวว่ะเอาเอาซะมึงน่ะถือไว้แล้วว่ะ ถือไว้ให้หลานกูซะว่ะอ่า
อืม
พากันเผาพี่น้องเอ้ย เผาบ่ให้คลาดสายตาเลย ไปทางใด ไปถ่ายบ่
อ้าวผู้ใหญ่พามเมื่อแล้ว
อยู่ตาราง พู้อยู่ตูบพู้
ดู เมื่อคืนเราก็จนเจาะแจ๊ะ
นอนอยู่โต
อ้ายลุยเพิ่นร้อนเด้อผู้ซักเป็นบึ้มบึ้มอยู่ เออมีพัดลมอยู่เนาะ
อืม
ไผก็พลอยนะพี่น้องแม่ใหญ่เลาก็เบิดเรี่ยวเบิดแรงแล้วเลาก็ดะ เลาก็พลอยเพราะเลา
คนเขาเอากระพ้อย
คนเผาก็พลอย แม่ใหญ่ก็พลอย แม่ใหญ่เฒ่าน่ะพี่น้องเอื้อยเพิ่นน่ะก็นอนพักผ่อน
เพื่อนน่ะระนับทั้งหนัง
อืม
รับทั้งหนัง
หากมื้อนี้เลาสงบเนาะแม่ใหญ่เลาสงบแหน่เดะ
แม่นบ่บ่ขวางบ่เคเนาะ
อืม แบบเลาเบิด เลา เลาบ่มีแรงนะเบิดแรงนะ
เบิดเบิดแฮงสู้เลย
เบิดแรงสู้แล้ว
อือ
ไปที่ระบบไอใหม่
แฮงสู้แล้วบ่ขวางบ่เคแล้วมีแต่แบบ คันถ้าซื้ออันนั้นมันก็แบบหล่นไปเลยหั้นเด้
อืม
เออ
มีแต่จั่งใดจั่งว่ามีแต่ซอม ซอมบ่ให้ขาดเท่านั้นนะ
แม่แม่นซ้อมไปแบบว่า
แบบนี้นะคันแบบ อืมซอม
เราก็สิสุดสุดลงเรื่อยๆหั้นนะอาการ
อืม แบบว่ามันก็คือใบไม้หล่นแหละ
แม่น
เลาเบิดแรงสู้แล้ว เลาเมื่อยบืน เมื่อยทุรนทุรัง แรงเลาโฮมมานี่เป็นเท่าใดแล้ว โฮมมาแล้วก็สู้มานี่
แม่น
บ่ข้อยสิรับจ้างขับให้ดอก
อืม
แต่ขนาดพู้นแหนะคนเรามาเผาเลานี่ ก็ยังเมื่อยยังเพลียยังพากันนอนเบิดแหละ
เมื่อยเลยเนาะเผาคนเจ็บ
อืม เมื่อยสุดสุดเขาเจ้าก็ยังพากันเพลียกันนอน นับประสาหยังเนาะพี่น้องกับคนเจ็บคนโซ
จ้างข่อยนะ
เลาแฮ่งก็บ่ได้อยู่ได้นอนค้างอยู่เบิดมื้อเบิดคืน สิเอาแรงอยู่ไสเนาะพี่น้อง ข้าวน้ำก็บ่ได้กิน
ติดตาม
จักสิเอาแรงอยู่ไสมาสู้
แต่มันจะเขาเบิ่ง
มื้อนี้แฮ่งเต็กข้าวบ่ได้ตกท้อง เอาน้ำใส่ปากมันก็ไหลคืนมื้อนี้ แต่เก่ายังว่า คือมื้อ มื้อก่อนเลากินข้าวนะ ยัดใส่ยัดใส่
อืม
กินจนเขาเจ้าใส่ถุงเนาะ จนบ่คือกิน ว่าเอาใส่ถุงไว้บ่เขาเจ้า กินกะด้อกะด้อ บัดมื้อนี้เลาบ่กินหยัง เอาน้ำใส่สำลีบีบใส่ปากมันก็ มันก็ออกมาคือเก่า
แม่นเราบ่คืน
เลาบ่กลืน เลาก็บ่อยากหยังอีก มื้อก่อนเลายังอยากแมงแคงอยากหยัง มื้อนี้เลาบ่อยากหยังเลย
อีท่อนเลย
ไผก็เมื่อยอิดเนาะพี่น้อง อิดเมื่อย
แม่น้ำตาก็สิเจ๊งบ่ได้บ่ไหวแล้วล่ะพี่น้อง
อืม แต่ผู้เหือแรงเต็มคิงก็มานั่งอยู่เบิดมื้อเบิดคืนก็ยังพลอย นับประสาหยังลาวเนาะพี่น้อง สู้กับมันกับพยาธิ คางอยู่โอยโอยแสนทรมาน
พวกสามตัว
ก็เริ่มอิดเริ่มเมื่อยเข้าไป
เอาเบิ่งแต่บ่แม่นของเฮาเฮาไปทาง
พากันเบิ่งกันแหละพี่น้อง เฝ้ากันเวลาเจ็บเวลาไข้
จ้างทำงาน
หนักเบาช่วยกันได้นะ เจ็บไข้ช่วยบ่เป็น พอได้แต่ช่วยเบิ่งช่วยแยง ช่วยให้กำลังใจ ช่วยออกความคิดความเห็น เฮ็ดแนวใดต่อ เฮ็ดแนวใดต่อ
ต้นเฮ็ดนาซะ
เนาะ
แม่ฮะ
เบิดเท่านั้นแหละเนาะ
แม่
คันไปก็ไปสุดไปยังเด้
บ่สองสองสามคนนี่
มีแต่ช่วยกันเบิ่งหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
บ่เราไปกินข้าวเพื่อนพะกะหมอดเราไปหยังแหละเห็นมีซี่
ไปกินข้าวมาแต่เว้นแล้ว
กินข้าวมีอาหารแซ่บๆตัว
คู่แท้พี่น้องเอ้ย ดูแล
เทคแคร์
ตุ้มผ้าห่มผ้ารองให้ นั่งดูแลจนเบิดคืนคนเดียว โอ้ย ยายรู้เมื่อแล้ว นี่แหละเนาะเพิ่นว่า ก็คือคำคมเพิ่นเว้าเนาะพี่น้อง เอาผัวผิดชีวิตเปลี่ยน เอาผัวผิดคิดจนตายพู้นแหละเนาะ
อืม
ถ้าเอาผัวถูกก็สุดยอด
ก็ได้ดูแลกันแบบนี้
ได้ดูแลกันเท้าเฒ่าเท้าแก่ เจ็บไข้ได้ป่วย พึ่งไข้พึ่งหนาวได้
เพิ่งผีก็ยังก็เพิ่งเป็นเพิ่งตาย
พึ่งเป็นพึ่งตายได้เนาะพี่น้อง ดูแล นั่งเบิดมื้อนั่งเบิดคืนพี่น้องเอ้ย บ่ท้อบ่ถอย
ซุมเราน่ะสิมีแบบนี้อยู่ ดูแลกันไปแบบนี้อยู่
นั่งวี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 ผู้เดียว
เอาไกลๆเนาะ น้องเอิญเนาะ
เจ็บไข้ได้ป่วยดูแลนั่งเบิดคืนสอดแจ้ง
นำ <laughs>
เลาก็พอได้แต่นั่งเบิ่ง เลาก็กับท่าปกผ้าห่มให้ เลาเว้านำลูกนำเต้าก็ โอ้ย เลาว่าเบิดปัญญาแล้วพ่อนี่เลา
โทรศัพท์เพิ่นมา ลูกสาว
โอ้ย ไผก็ต่างพลอย เลายังพอได้แต่ออยออยหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เลาบ่รู้ความคนแล้วในวินาทีนี้
บ่
ลูกสาว ลูกสาวหล้าอยู่เมืองไทยเพิ่นโทรมา
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
จมนะ โอ้ยโอ้ยเอ เห็นแล้วมันเจ็บ มันเมื่อย เย็น มัน บ่ทันฮอดโมง บ่ทันฮอดเวลานาทีเพิ่น ฮอดเวลานาทีเพิ่นมันก็บ่ยาก ไปเองเพิ่น
ดึงไว้ก็บ่อยู่แล้ว
บ่ ดึงไว้ก็บ่ได้หยังนะ
อืม
ฮอดมื้อเพิ่นไปแล้ว
ค่ำบ่ได้ยืนคืนบ่ได้นอน
ว่าหยัง
อือ ยังอยากมา
บ่บ่
ที่หานั่นก็ได้
นอนลง นอนซะ นอนนี่นะ
เว้าพื้นเมื่อนี่แหล้วว่าคันแม่นเฮาเมื่อก็ได้เฮาก็ย้านบ่ฮอดเว้าพื้นเนาะย้านบ่ฮอดบัดมาคิดใส่นะพ่อเอ้ยเงินคำกำแก้วก็บ่มีผู้ใดมีหยังสาธุคันแม่นว่าเราบ่ใหญ่หว่า
อืม
แม่นเราบ่ใหญ่เมื่อนั่นแน่มึงหาเขาหลอดแน่เนาะอาศัยแต่บ้านอาศัยแต่เมืองเขาสิบ่เว้าหัวซะบ่พ่อเอ้ย
ยิงตามโต๊ะแล้ว ว่า
นี่แหละเฮามาคิดใส่บัดนี้ว่าละอาย อันใดที่เป็นของตัวเองเฮ็ดให้พ่อให้แม่เพราะว่าบ่มีหั้นนะ อาศัยแต่บ้านอาศัยแต่เมืองเขาคือสิเว้าให้หั้นแหล้ว
เนาะจักเลยเฮาก็บ่จัก ตามโต๊ะแล้วอิงตามโต๊ะ เฮาก็
นี่แหละเฮาเลยมาคิดใส่แบบนี้แหละ
อืม
เจ้าญาติพี่น้อง
ตามโต๊ะ ว่าแล้วก็ว่า บ่ได้ก็ไปได้สิมาได้เงินคำดำสี่ห้าพันก็สิมาเป็น
อันแล้วหยังวะ
สิมาได้นะ
มันบ่ฮอดได้สี่ห้าพันนะคะแม่นได้ก็คือเขาเฮาเฮ็ดงานก็ประมาณ สามพันกว่าบาทถึงสี่พันพุ่นแหล้วเฮาก็บ่ฮอดบ่ได้ก็สิประมาณนี้หั้นน่ะ
อืม อืมอิงตามโต๊ะ ไปเอ้ยไปเอ้ยอ้าว
โอ้ยอิหยังเด้
จังว่าแหละลูกเอ้ยเฮาบ่จักความสิเว้า
จั่งใดเฮาก็บ่ถิ่มบ่ปะดอกถ้าบ่ลุยเออ บ่ลุยเฮาก็บ่ปะมันดอกเดี๋ยวเฮาก็เมือ เจ้าน่ะบ่ต้องรอ อืม บ่ต้องรอบ่ต้องฝืนดอกมันทรมาน เฮ็ดให้ได้เดินทางไกล บ่ต้องเป็นห่วงดอก ไปโลดมันจั่งได้บ่ทรมานเจ้านะ เฮาบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะผู้ใดดอก อืม บ่ต้องเป็นห่วงบักลุยเฮาก็บ่ถิ่มบ่ปะมันดอกจะได้เฮาก็ยังสิเมื่อหาอยู่แต่ได้การเดินทางมันยุ่งยาก ไหนที่เรื่องเงินเรื่องคำแม่เอ้ย บ่ต้องเป็นห่วง ทั้งบักลุยทั้งอีหวานน่ะพ่อนะเขาบ่ถิ่มเฮาบ่ปะดอกครอบครัวเขาน่ะ บ่ต้องเป็นห่วงหยังเจ้านะมันทรมานบ่ต้องฝืนตัวเองดอก บ่ต้องคิดบ่ต้องคำนึงถึงเฮาดอกแม่เอ้ยเฮาอยู่ดีมีแฮงทั้งอีพ่อนำอีหวานนำบักลุยเฮาก็บ่ถิ่มบ่ปา
ว่าเฮ็ดหยัง
เอาเอาใส่หูแล้วน่ะพ่อใหญ่เอ้ย
ขึ้นมาว่าสิยับไป
ให้เราได้ยิน
ว่าแล้วหรือว่า
ว่าสิอยู่ใกล้นำอยู่
ทั้งบักลุยทั้งอีหวานนั่นเออทั้งอีพ่อนะเฮาก็บ่ถิ่มบ่ปามีเงินมีคำเฮาก็ยังสิเมือเจ้าน่ะบ่ต้องฝืน บ่ต้องทนดอกบ่ต้องห่วงอีหยัง เออในการเดินทางมันยุ่งยากนี่แหละแม่เอ้ยเงินคำกำแก้วก็บ่ฮอดบ่ถึง
นวดล่ะ อืม
เห็นได้สู้บ่ไหวก็บ่ต้องสู้แล้วมันทรมาน
ลูกเพิ่นบ่
อืม
ลูกสาวเพิ่นโทรมา
ลูกสาวโทรมาพี่น้อง
สั่งให้เพิ่นไป
ลูกสาวหล้า
เออได้เงินได้คำเขาก็ยังสิเมือถ้าบักลุยทั้งอีหวานเขาก็บ่ถิ่มบ่ปะดอก
ครับสบายดีพี่น้อง
เออทั้งอีพ่อนั่นแหละบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปาดอกเฮาก็ยังสิเมือหาคือเก่า
สาวโทรมาบอกพี่น้องเอ้ย
มันเจ็บ
บ่ต้องทนดอก เฮ็ดได้มันทรมานเจ้าหั้นแหล้วแม่เอ้ย
โทรมา
อ่าว่า ไม่ใช่ตัวไหน
เอิ้นเอามาบ่มือนะมาเว้าอียินมาเว้านะบอกลาเอ้ย
อืม อยู่ตัวเท่าสิตัวไหนนี่ คิดไหม
โอ้ยน้ำตาไหล
บ่ต้องห่วงเขาบอกว่าบ่ให้ห่วง บ่ห่วงแล้วมันเจ็บ มันเจ็บแล้วเราจะฆ่า
เอาเอาใส่น้ำใส่ลูก มันบ่มีน้ำ
<laughs> ลูกสาวเลาน่ะชื่อพาพี่น้องเอ้ย พาเอ้ย พาเอ้ย ร้องอยู่ เว้าหลายบ่ได้พี่น้อง น้ำตาก็อยากไหล มารอฟังพี่น้องเอ้ยว่าสิผ่านพ้นคืนนี้อยู่บ่ มัดอันนี้ก็ต้องรอพี่น้องเอ้ย ลูกสาวเลาโทรมา ลูกสาวเลาโทรมาบอก
งัวจะเล่น
โทรมาบอกโทรมาลาพี่น้อง ว่าบ่ให้เป็นห่วงเป็นใย อ่ะเนาะพี่น้อง เอาส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อืม